สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมแฟร์ SKG กันคลิปอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ พระสาย INT นะครับผมสายสาย INT สมุดนะฮะสาย INT สมุดนี้เป็นสายที่ มีค่า heal ที่แรงนะครับแล้วก็ heal แรงกว่าสาย คาถาโล่แน่นอนเพราะว่าเป็นสายที่มีค่า INT ที่สูง แล้วก็ยังทำสามารถทำลดไล่ได้สูงสุดด้วยลดไล่จนล้นอ่ะล้นจนตอนหลังคุณไม่ต้องใส่ประดับลดไล่แล้วคุณสามารถนำมาทำเป็นสายถึก ที่ผมเคยพูดในคลิปแนะนำแนวทางเล่นซีไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Shadow ด้วย แล้วก็เปรียบเทียบระหว่าง คนที่เขาทำสายอ่าสายถึกแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับผมก็คลิปก็ไม่ยาวมากเพราะว่ามันมันพูดมันเหมือนคล้ายๆซอยคลิปอ่ะ <laughs> จริงๆไม่ได้ซอยคลิปหรอก <laughs> แค่เราพูดแบบว่าแยกคลิปอีกทีนึงนะฮะครับเรามาดูกันเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวกลับไปที่หน้าจอดูก่อน อ่าครับ ตอนนี้เรามาดูเกี่ยวกับ ชุดเงานะครับ Shadow Costume ซึ่งผมก็เล่นอยู่นะครับผม อ่าตรงนี้เนี่ย status ตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะก็อัพอัพไปเลย ไอ้ทั้งในเรื่อง M Pen มันจะเป็นเกี่ยวกับอ่าคุณเอากับอัพไว้เก็บเวลนะครับ ค่า Haste ก็คือไล่เร็วนะครับผม เอ็ม ที ก็ เอ็ม ที เค ตรงๆไปเลย เรามาดู skill ดีกว่า ตรงนี้ไม่สำคัญนะเพราะว่าตรงนี้อัพอะไรก็ไม่ผิดนะครับผมมีสุดท้ายแล้วก็อัพไม่เต็มหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่มี <laughs> เราดูครับ Shadow อันขั้นแรกนะผมเลเวลหนึ่งเราจะมี skill ที่เป็น skill heal โมที่มีชื่อว่า Light Blessing นะครับผม เป็น skill ที่เราได้ตั้งแต่อโคเลยนะความสามารถของปลด Shadow แล้วนะมันจะลด cooldown นะครับผมที่ขั้นแรกนะครับผมแล้วก็ skill นี้ครับเป็น skill ที่ดี mana ของ class Priest นะฮะ skill นี้เมื่อเราปกติแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติ ถ้ายังไม่มี Shadow นะฮะ ถ้ายังไม่มี Shadow เนี่ยมันจะเพิ่มอ่า M damage โบนัส โบนัส magic damage นะฮะ ที่เต็มนี้รู้สึกว่าสามร้อยเลเวลสิบนี่สามร้อยถ้าผมจำไม่ผิดนะผมนานสิบวินาทีสิบวิก็แป๊บเดียว แต่คนก็ไม่ค่อยนิยมอัพอยู่ดี จริงๆ ถ้าไม่มีอะไรอัพก็อัพได้นะเพราะเราเพิ่ม damage ให้พวก wizard ได้ประมาณสิบวินะครับผม แล้วก็รี mana ให้ด้วย ทีนี้พอเราไปเป็น Shadow แล้วนะครับ Shadow เนี่ย มันจะลด cooldown ทำให้รีกลับมาเร็วขึ้น แล้วก็เพิ่ม final magic damage เป็นเป็นเปอร์เซ็นต์จากที่ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ของเดิมเช่น ของเดิมไม่เป็นเปอร์เซ็นต์สามร้อยที่เลเวลสิบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มไปอีกนะฮะเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะฮะผมก็ได้ขึ้นมา ถ้ายิ่งอัพก็ยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกนะที่เลเวลต่อไปก็เก้านะครับผม มาครับมาถึงพอชุดเงาถึงขั้นสามมามาสอง Light Blessing บ้าง ก็ลด cooldown เหมือนเดิมนะครับแต่เพิ่มปริมาณการ heal วินาทีละเจ็ดก็คือ heal แรงขึ้นนะคูณด้วย เอ็ม เอ ที เค นะครับผม ทุก skill heal ของ Priest เนี่ยค่า เอ็ม เอ ที เค ทำให้ heal แรงขึ้น แต่ถ้าคุณเก็บเลเวลโซโล่คุณต้องเปลี่ยนของมาเป็น M Damage Bonus กับ M Pen นะครับผม เพราะว่า เอ็ม เอ ที เค มันมีผลต่อความแรง แซนน้อยมากผมเคยทำซิปคลิปเกี่ยวกับแซนแรงไปให้ดูแล้วก็ไปหาดูได้ในช่องนะครับผมเกี่ยวกับเวลาคุณจะโซโล่คุณจะเก็บเวลด้วยแซนทำยังไงให้มันแรงขึ้นนะครับ ไปดูนะฮะ เอ็ม เอ ที เค มีผลน้อยมากกว่าอ่า ในการทำ damage ในการทำ damage เอ็ม เอ ที เค มีผลน้อย แต่ เอ็ม เอ ที เค ทำให้ฮิวแรงขึ้นนะครับผม นะฮะก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ลด cooldown เหมือนเดิมแล้วเพิ่มโดนัทเหมือนเดิม ระหว่าง พี วี พี อ๋อถ้า P พอมาถึง skill เนี้ย คลาสแรกเหมือน มันไม่ได้บอกว่าไม่มีผลใน พี วี พี นะ แต่พอเวลาอันนี้มันจะเป็น พี วี พี <laughs> โอเคนะ อันนี้ก็คือของขั้นนี้ต่อไปมาขั้น เมื่อคุณอัพเลเวลสมุดเลเวลสองเนี่ย คุณจะสามารถใช้ได้สอง skill ของสมุดเลเวลสองจะมี แอง นะฮะ skill นี้ก็ลด cooldown เหมือนเดิม คือแต่ละ skill ที่มันลด cooldown เนี่ย cooldown มันนานจริงนะ cooldown ประมาณ ยี่สิบวิถ้าผมจำไม่ผิด ก็ลด cooldown เหมือนเดิมที่เลเวลแรก แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ พี ดี เอฟ Effect นะ แล้วก็ Final เอ็ม ดี เอฟ อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลแรก skill นี้ skill กระครั้งนี้มันเทพกว่าใน พี ซี นะครับผม เป็น skill ที่เหมือนโคตรถึกอะ นิยมกันมากเวลา พี วี พี หรือว่าบอสจะใช้ skill ใส่ แต่ cooldown มันนาน cooldown มัน สี่สิบ วินะครับผม เป็น cooldown คงที่ที่ลดไม่ได้ด้วย ต้องให้ Shadow Costume มา มาลดให้นะครับผม ตรงนี้ครับเมื่อสมาชิกปาร์ตี้นะครับผม ในระยะ สามสิบ เมตรจะเพิ่ม def ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ วิสิบห้าจะเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นที่มาว่าทำไมสายสมุด ตอนหลังเขาถึงมาใส่ของบวกวิทเอาเอาเลือดแล้วก็ทำให้ถึก แล้วก็ skill นี้ก็ทำให้ถึกเข้าไปอีกนะครับ นี่คือสิ่งที่สายสมุดมัน มันเทพ ในด้านของ support แล้วก็แทง พอสมควร นะครับผม ไม่สมควรอ่ะใช้ได้เลยแหละ <laughs> ผมถ้าเทียบกับสายโล่เนี่ย แล้วก็ สอง skill เนี้ย พอเราอัพเป็นอันนี้จะเป็นกลายจะเป็นกลายเป็น passive ทันทีก็คือไม่ได้ใช้แยกนะครับผมสังเกตนะเกมนี้อะไรที่เป็น passive ช่อง skill จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม อันไหนกดใช้จะเป็นวงกลมนะครับผม ก็คือเมื่อเรากดแองเนี่ย skill อัดซัมอันเนี้ยมันจะเพิ่มมันจะตรง ตรงข้ามกัน อันนู้นมันเพิ่ม def แต่นี่เพิ่ม เอ็ม def ถ้าเลเวลเต็มสิบก็คือเพิ่มร้อยเหมือนกันนะครับผม นี่คือ skill แอง แองจุล มาเรามาดูกันต่อ สำคัญมากนะเวลาผมใช้เนี่ยสลับไปสลับมา ต่อไป skill เป็น skill ที่ทำให้ไล่เร็วนะครับผม skill นี้ ปกติใน พี ซี เนี่ย มันจะเราจะต้องกดใส่ใช่ไหม แต่อันนี้คือเรา buff buff ไปเลยนะครับผม กด buff ไปเลยนะ skill นี้นะครับลด cooldown คงที่ ครับผมแล้วก็เพิ่มปกติมันจะไม่เพิ่มอะไรเลย มันเพิ่มแค่ไล่เร็ว นะครับผม เรามาดูกันเป็น skill ของ high class นะครับ ทำให้สมาชิกในปาร์ตี้นะผมมี Final Haste เพิ่มขึ้นก็คือ ค่าลดไล่เพิ่มขึ้นที่เลเวลสิบได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าเยอะมากๆนะครับผมแต่ว่ามันแค่แปดวินะครับผม แล้วก็ skill เนี้ยมี cooldown คงที่ด้วยนะครับผม จริงๆ cooldown คงที่ก็คือเราใส่ของลดมันก็ไม่ลดต้องให้ Shadow Costume มาลดนะครับผมแล้วก็ใช้ เอช พี เยอะ เอช พี นี่ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับผมทีนี้ปกติมันจะแค่ลดไล่เฉยๆมันจะไม่เพิ่ม damage อะไรแต่เมื่อมาเป็น Shadow Costume แล้ว มันจะเพิ่ม damage มันไม่ใช่เพิ่มแค่ damage เวทนะมันเพิ่ม damage ของสายโจมตีกายภาพด้วย Final P Pen แล้วก็มาเพิ่ม Final M Pen ด้วย จากที่มันเป็น skill ที่มันน่าจะเกี่ยวกับสายเวทแต่มันมาเกี่ยวข้องกับสาย skill ด้วยก็คือทำให้สาย skill เนี่ย cooldown ได้ใช้ skill ได้ถี่ขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับผม ถ้าในส่วนของ พี วี พี อันนี้เชื่อเพิ่ม พี วี พี ไหม แล้ว cooldown เหมือนกันเพิ่มโบนัสเหมือนกัน อ๋อ โอเคแสดงว่าเลเวลสูงไม่น่าใช้ว่ะ อันเลเวลต่ำน่าใช้ ที่ชุดเงาเลเวลหกเนี่ยมันจะกลายเป็น Final Damage Reduction ก็คือมันป้องกันแต่ถ้าเลเวลแรกมันจะเพิ่มโจมตีอันหลังไปเพิ่มป้องกันซะงั้น <laughs> เพื่อ เพื่อแบบผมว่าคนนิยมใช้โจมตีมากกว่าป้องกันเพราะว่าป้องกันคุณไปใช้ ไปใช้แองก็ดีอยู่แล้วนะจริงๆมาส่วนของแองที่ชุดเงาเลเวลสี่บ้างนะผมตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับ พี วี พี อ่า เพิ่ม Final Damage Bonus นี่ไง แต่เป็น Reduction ก็คือป้องกันเหมือนเดิม แสดงว่าอันนี้ผมว่าอัพแค่ ใช้แค่สองอันนี้ ก็พอแล้วนะอืมแบบป้องกันไม่น่าใช้เท่าไหร่ผมว่า แล้วแต่นะแล้วแต่ความคิดแต่ละคนแต่ว่า ผมว่าเพิ่ม Final โจมตีเพิ่มไปเนี่ย ค่อนค่อนข้างจะดีกว่า มาครับต่อไปเรามาข้ามแบบ ขั้นสุดท้ายนะครับสมุด ตรงนี้ ในส่วนของล่างสุดนี้จะเป็นแซนนะฮะแซนกับ skill Celestial Heal ของ High Class skill แซนเนี่ยจะเพิ่มสรรพสิทธิ์ heal ก็คือเพิ่มความแรงของ heal ไปอีกของแซนไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแน่นอนว่าแซนก็ความแรง heal ก็ขึ้นอยู่กับ เอ็ม เอ ที เค เหมือนเดิมนะครับผม ค่า M Pen ค่า M Damage Bonus ไม่เกี่ยวนะ M เอ ที เค อย่างเดียวที่ทำให้แรงขึ้นฉะนั้นเวลาคุณอย่างที่ผมอธิบายก็คือเวลาคุณเก็บเวลคุณก็ใช้ของ อีกอย่างหนึ่งเวลาคุณ support คุณก็ใช้ของ เอ็ม เอ ที เค อัพ เอ ที เค หรือว่าคุณจะเล่นสายถึกก็อันนั้นก็ว่าไปเดี๋ยวเราผมค่อยเปรียบเทียบของให้ดู ของ Celestial Heal นี่ก็คือ นอกจากมันเพิ่ม heal ให้ Celestial Heal แรงขึ้นแล้วมันจะมี การต่อต้านล้างสถานะด้านลบด้วยอะไรที่เป็นด้านลบที่ใส่เราใส่เพื่อนนะมันจะต้านนะครับผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นานถึงสี่วิ ต่อต้านก็อาจจะทำให้เบาลงหรือว่าติด slow ก็ slow ช้าลงหรือว่า ติดใบหายเร็วขึ้นอะไรแบบนั้นประมาณนั้นนะผมก็ไม่ทราบรายละเอียดนะ แต่ว่าถ้าเป็นของชุดเงาเลเวลสูงเนี่ยมันจะไป อันนี้เพิ่ม damage ด้วยของแซนะจะเพิ่ม damage ด้วย จากที่เราอ่านกันเลย แล้วก็ของคอซิโอฮิลเนี่ยที่ชุดเงาเลเวลหกมันจะเกี่ยวกับข้องกับ พี พี แสดงว่าถ้ามันแยกแบบนี้แสดงว่าอันนี้ไม่มีผลกับ พี พี แน่เลย แล้วอันขั้นสุดท้ายจะมีผลกับ พี พี อืมประมาณนั้นนะฮะ ส่วนสปิริตนี่ทั้งสายโล่สายสายสมุดมันเหมือนกันนะ อันนี้ผมจะไม่อธิบายเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับ พี พี อยู่แล้วอะนะครับผมนะฮะ ต่อไปเรามาดูของสวมใส่บอกว่าทุกคนก็รอตรงของสวมใส่ บางคนอาจจะกดข้ามวินาทีมาตรงนี้เลยก็ได้ ของสวมใส่ในส่วนบั้นปลายนะฮะ <laughs> พูดเหมือนบั้นปลายชีวิต ของสวมใส่นะฮะตามอ่าเรามาดูสายที่หลังๆที่เขาจะไม่ใส่ประดับขาวกันแล้ว ยกเว้น ยกเว้น talisman เขายังใส่ประดับขาวอยู่ อันนี้เป็นสายเก็บเลเวล สายฟาร์มคนเดียวโซโล่ ใส่ประดับ INT สองข้างนะผมบอกบอกผมแนะนำว่าควรใส่ตอนที่มันประดับเนี่ยบวกห้าบวกหกนะเพราะผม test บวกสี่แล้วบวกสี่มัน มันพอๆกับใส่ของขาวบวกหกอ่ะเผลอๆของขาวบวกหกดีกว่าบวกสี่อีก หมายถึงว่าค่า status ที่ได้จากประดับฟ้านะฮะ ทีนี้ไอ้สร้อยที่เขาใส่เป็นสร้อยเจาะ M Def M Def Pen ก็คือเจาะเกราะเวทนั่นเองนะฮะหลังๆเขาก็นิยมใส่กันแบบนี้ละทีนี้เวลาใส่ประดับฟ้ามันดีอย่างไร มันไม่ต้อง มันได้ค่า status ที่เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้มีค่า เอช พี ครับคุณดู เอช พี มากนะฮะนี่พระคนนี้เขามีการ์ดบวก เอช พี อะไรครบนะครับผม แต่เขาไม่ได้ใส่ของทอง ของทองมันดอกยากนะฮะ ของทองเราค่อยว่ากันเราพูดในสิ่งที่คนทั่วไปเอื้อมถึงก่อนนะครับผม ตรงนี้เขาจะมีเลือดอยู่สองหมื่นนะครับผม นี่คือสายที่ไม่ได้ใส่ของบวกเลือดนะ มีเลือดไม่ใช่เลือดสองหมื่นสองแสนผมพูดผิดนะฮะ ส่วนพระผมเนี่ย พระที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ผมเลือดแค่แสนเดียวเองนะฮะ นี่คือพระที่เขาใส่การ์ดอะไรครบ จะเลือดแค่นี้ แต่ถ้าเราสลับไปเล่นเป็นสายแท้งเรามาดูสายแท้งกันบ้าง สายแท้งอันนี้ที่เลเวลเดียวกันนะฮะ เลเวลเท่านี้ไม่ได้ใส่สายแท้งเลือดสองแสน ถ้าสลับมาเอาของไปโอนปุ๊บ จากประดับ INT บวกเจ็ดบวกแปดสองข้างไปเป็นประดับวิทบวกแปดบวกเจ็ดแล้วก็เป็นสมุดที่บวกค่าวิท INT นะฮะ คุณเห็นสมุดที่หน้าจอไหม ตรง talisman นั่นคือสมัครสมุดบวกวิท INT นะครับผม ตรงนี้จากที่เขาเลือดสองแสนกว่า กลายเป็นเลือดเจ็ดแสนสามเห็นไหมครับผม เลือดต่างกันเยอะ แต่ถ้าถามว่าฮิวต่างกันเยอะไหม ก็ต่างกันเยอะ สมมติว่าเขาใส่เอสเซต INT ล้วนๆเนี่ย เขาจะฮิวประมาณสี่หมื่นจากที่ผมเคยเห็นนะฮะ ถ้าเขาเปลี่ยนมาเป็นสายวิทเขาจะฮิวแค่สองหมื่นก็คือหายไปครึ่งหนึ่งอะแต่ถ้าถามว่าฮิวสองหมื่นมันมีผล อะไรมากไหม ไม่มีผลนะ ฮิวทัน คือ สองหมื่น ก็ถือว่าแรงแล้ว ในในส่วนของ skill โคลอซิโอ heal อะ คือบางทีพระหลังๆฮิวแรงไปก็เท่านั้นอะ จริงๆฮิวแรงไปก็เท่านั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร เพราะว่าพระเรามันมี skill heal combo ไว้หลาย skill ครับ ไม่ว่าจะเป็น skill โคลอซิโอ heal skill heal หมู่ของคลาสหนึ่ง แล้วก็ skill แซน พอหลังๆ พอพระมันมี skill heal สาม heal เราก็ใช้ combo กันไป มันทำให้มันชดเชยกันได้ มันทำให้ฮิวทัน ยังไงก็ฮิวทัน ลำพังสองหมื่นก็ฮิวทันอยู่แล้วนะ แล้วก็บวกกับ skill skill อ่าของคลาสแรกด้วยฮะ ผมจะอ่านชื่อ skill แล้วผมจำชื่อ skill ไม่ได้ <laughs> นั่นครับผม สำหรับสายสมุดก็คงไม่ต้องพูดมากอะไรนะ เพราะว่าผมพูดในคลิปอื่นมาเยอะแล้วนะ เดี๋ยวมันจะดูน่าเบื่อ ลำพังมันก็น่าเบื่อแล้ว แต่ผมก็ทำมาเอาใจคนเล่นสายสมุดด้วยว่า ถ้าคุณวางแผนเนี่ย ผมบอกว่าสุดท้ายคุณก็ต้องมาใส่ประดับบวก status ประดับบอสก็ได้ เพราะประดับบอสมันก็บวก status อยู่แล้วนะฮะ แต่นี่เราเอาในสิ่งที่คนทั่วไปเอื้อมถึงก่อนนะผม คนที่เติมกลางๆ เติมน้อยๆ สายฟรี ก็เอื้อมถึงอยู่นะ ระดับนี้ถ้าไม่ได้ดวงดีไปดับของทองมา ถ้าเป็นของทองเนี่ยคุณก็คงเอาของมาใส่แบบได้อยู่แล้วล่ะ เพราะมันก็คล้ายๆกันอะของคล้ายๆกัน มันแค่มี status อะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองนะครับผม นี่คือสุดท้ายบั้นปลายของสายสมุดนะครับ ก็จะของสมใส่ประมาณนี้ จะแตกต่างกับช่วงแรกๆที่คุณจะต้องใส่ของอีกแบบหนึ่ง ก็คือใส่ของขาวไปก่อน สู้ชีวิตไปก่อนเหมือนที่ผมใส่ตอนนี้นะฮะ นี่ฮะ ใส่นี่ครับยังรุดบวชเลยตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟไทยคุณก็ใส่กันประมาณนี้ ผมเลือกที่จะไม่ใส่ผ้ายันพอเลเวลสี่สิบแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าฮิวแรงมันได้จากค่า เอ็ม เอ ที เค และเมื่อ เอ็ม ที เค สูง สมมติว่าคุณใส่ยันแล้วคุณใช้ฮิวเลเวลสิบได้ แต่คุณถอดยันออก คุณจะใช้ฮิวเหลือฮิวเลเวลเจ็ด แต่กลับกันคุณฮิวแรงกว่าคุณใช้ยันตอนคุณใช้ skill level สิบ คุณนึกออกใช่ไหมครับเพราะว่าคุณมีค่า เอ็ม เอ ที เค เพราะว่าผมเคย test แล้ว สมมติว่าคุณฮิวฮิวเวลสิบ อ่า ห้าพัน ที่คุณไม่ได้ใส่ไอ talisman นางฟ้าเลยเนี่ย คุณใส่ผ้ายันลดไล่ใช่ไหมเพื่อคุณลดไล่เต็มสูบไปเลย แต่ถ้าคุณถอดผ้ายันออกคุณมาใส่ talisman นี้ อ่ะแน่นอนว่าค่าลดไล่ของคุณลดลง คุณทำใช้ skill เวลสิบไม่ได้ แต่คุณจะมาใช้ skill เวลเจ็ดแทนที่หักล้างลด cooldown เหลือศูนย์แล้ว แต่กลับกันคุณฮิวแรงมากกว่า ห้าพัน เป็นฮิวหก เจ็ด แปดพัน ไปเลยนะครับผม อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัว ฉะนั้นพยายามใส่ของให้มัน balance แล้วก็เลือกใช้ skill ที่เหมาะสม เลเวลที่เหมาะสม มันจะทำให้คุณเนี่ยได้ใช้ skill ที่ใช้ เอช พี น้อยด้วยนะครับผมนะฮะ บางครั้งไม่ต้อง fix กับการใช้ skill level สูง ถ้ามันยังไม่ถึงจริงๆนะฮะ ซึ่งส่วนตัวผมในช่วงแรกอะเซตนี้อะเลเวลฮิลได้ ฮิวได้แรงสุดกว่าใส่ผ้ายันแน่นอน ผ้ายันสุดท้ายมีความสำคัญอะไร ก็แค่ ช่วยดันให้ใช้ชุบเลเวลห้าได้ ซึ่งผมมองไม่จำเป็น นี่ขนาดผมไม่ได้ใส่ผ้ายันผมก็ใช้ชุบเลเวลสี่ได้นะฮะ ที่ cooldown ลบกัน เห็นไหมฮะ แต่ลำพังที่ถ้าใครเล่นเซิร์ฟไทยตอนนี้คุณใช้ฮิวเวลสองเวลสามมันก็มันก็พอเหลือใช้อยู่แล้วนะ อืม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสายสมุด ก็เออ status คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ <laughs> แต่ว่ามีต้องถามอีก ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ